นิทานตอนแฉ ช่องดังออกมาเล่านิทาน แฉหัวหน้าวงดัง แอบซุกกิ๊กไว้ในวง ล่าสุดช่องดังได้บอกแบบนี้ มีคนเดา เมียเก็บ หัวหน้าวง ที่ซุกเมียเก็บไว้ในวง ต่อหน้าคนอื่น สร้างภาพลักษณ์ลูกรักเมีย แต่มีรสนิยม ได้ที่ดูหน้ารู้หลัง หลายคนเดา ว่าเมียเก็บคือใคร นางคนนี้ยังไม่มีผัว ไม่มีคนเป็นตัวเป็นตน อยู่กับวงตั้งแต่โควิด ไปอัพนมอัพหน้า หุ่นดีเยอะกว่าเมีย จากสมัยก่อนเป็นตัวเด่น พอหัวหน้าวง เสือใบ มีเมียเป็นตัวเป็นตน เมียหัวหน้าวงไม่ถูกชะตา เพราะรู้ว่าผัวแอบแซบ เลยกดหน้าที่ในวง ไม่ยอมให้เป็นนางเอก เอาคนอื่นมาเป็นนางเอกวงตลอด คนนั้นลงเวทีก็หาคนใหม่มาแทน เป็นนางเอกวง ไม่เคยเอาเมียเก็บ ของผัวขึ้นมาเป็นตัว ยืน นางเอกวง เมียเก็บจะดราม่าทุกวัน ทุกเวลาที่วงจะปิดฤดูกาล จะไปอยู่ให้คนนั้นคนนี้ลงจากวง แต่มันก็ไม่ลงจากวงหรอก เมียเก็บหัวหน้าวงเสือใบ นิสัยก็เหมือนผัวนั่นแหละ ถึงอยู่ด้วยกันได้ ฉันบอกคุณสมบัติของเมียเก็บหัวหน้าเสือใบ ปรสิตจินตนาการเอาเองนะ คือใคร บอกแล้ววงนี้ เน่า ข่าวกาม ถ้าไม่มีสโนไวท์วงไม่มีทางลืมตาอ้าปากได้จนถึงตอนนี้ แต่ยังปากแจ๋ว ออกมาว่าช่องที่สนับสนุนสโนไวท์ที่มาจากกกอก เป็นช่องปรสิต แต่ตัวไม่เป็นปรสิต แต่เป็นแมงดาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบ ไม่รู้นะ นี่ก็คือวงที่มาจากดาวอังคาร อย่ามโน อย่าโยงไปหาใครก็แล้วกัน เพราะวงที่ฉันพูดถึง เขามาจากดาวอังคาร ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่า วงไหนนะ พอจะนึกภาพออกแล้วแหละ ว่าเป็นวงไหน มีวงเดียวหรือเปล่านะ ที่มีตัวสโนไวท์เป็นตัวชูวง ก็เพราะแบบนี้ไง ที่วงมันอยู่มาได้ ก็เพราะสโนไวท์ทั้งนั้น แล้วยังจะมาทวงบุญคุณจากสโนไวท์อีก นี่แหละ อยู่ดีไม่ว่าดี หัวหน้าวงผลักมิตรให้เป็นศัตรู งานนี้ก็เลยโดนแชร์ยับ นิทานแต่ละตอน คนภายนอกไม่รู้ คราวนี้จะรู้เรื่องอะไรอีก มากมายตามมา มันก็แล้วแต่เวลา ที่เขาเอาออกมาอ่าน ความจริง ความลับ สักวันก็ต้องได้รู้ไม่สายเกินไป ถ้าจริงไม่มีใครปกปิดอะไรได้ ถ้าไม่จริงก็หายไป ใครเชื่อเรื่องต่อต่อไป มันก็เป็นดาบสองคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจ เพราะนี่เป็นเพียงการเล่านิทาน นิทานเรื่องนี้นะ มันก็เป็นนิทานที่ช่องดัง เขาได้เอามาลงนะ ไม่มีใครใส่ร้ายใคร ไม่มีใครแต่งนิทานขึ้นมาหลอกลวงใครหรอก มันเป็นแค่เพียงการเล่านิทาน หลายคนก็บอกว่า ความลับมันไม่มีในวง เพราะมั่นใจในตัวเองเกินไป ไม่คิดตอนตัดสินใจ ไล่บี้เขาไม่มีที่ยืน สุดท้ายมันก็ย้อนศรมาเล่านิทานลี้ลับของตัวเอง เสียยับเยิน คุ้มไหมกับการผลักมิตรเป็นศัตรูในครั้งนี้ ทุกคนก่อนหน้านี้เขาก็อยู่เงียบๆนี่แหละ มันก็ไม่มีนิทานอะไรออกมาหรอก แต่ตอนนี้เนี่ย มันก็มีนิทานออกมาเรื่อยๆ เพราะเขาก็รู้ตัวดีว่าซุกกิ๊กแอบแซบในวง เมียเก็บก็รู้ แต่ยังจงรักภักดีเหลือเกิน ไม่ยอมมีผัว ไม่ยอมมีใคร ขนาดเมียแกล้งกดไว้ เพราะระแคะระคาย ก็ยังไม่ยอมไปไหน ขนาดไม่ได้เป็นตัวเด่น กดเมียเก็บของผัวไว้ ก็กดไว้ เมียเก็บก็ยังอยู่ต่อถึงไม่ได้เป็นตัวเด่น อยู่ได้ ส่วนเมียหลวงเมื่อรู้เรื่องแล้ว ผัวก็คอยปลอบ จะเอาหวาดล้อมให้ตายใจ ร่วมทุกข์ร่วมสุข ไลฟ์สดขายของ ตั้งแต่โควิด ก็ใช้เมียขายฝัน และบอกว่าจะให้กิ๊กเป็นตัวชูวง สุดท้ายกิ๊กก็ไม่ได้เป็นตัวชูวง แต่ก็ยังทนอยู่ เพราะอะไรก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นั่นแหละ ส่วนแอดมินที่จ้างมาถ่ายคลิป ก็ไปขืนใจหางเครื่อง อายุต่ำกว่า 18 ปี หัวหน้าวงรู้เรื่อง ก็บอกให้เงียบเรื่องนี้ไว้ ห้ามปล่อยไปให้ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาด เพราะกลัวชื่อเสียงของวงจะเสีย เพราะนิสัยเดียวกันกับหัวหน้าวง ทำให้เรื่องนี้ก็เงียบไป แอดมินคนนั้นก็หายไปแบบเงียบๆ ต่อมา หัวหน้าก็แต่งเรื่องจัดฉากใส่ร้ายยูทูบเบอร์ที่มาจากบ้านสี่กอ เพราะว่าเรื่องตัวเองกำลังจะแดง ทั้งที่หลายคนเขาก็ออกมาเตือนว่าศิลปินในวง บางคนก็ทำตัวไม่เหมาะสม อย่างเช่นคำแมบ ทำตัวไม่เหมาะสม เขาก็ออกมาตักเตือน ทำตัวจะเทียบเท่าสโนไวท์ ซึ่งมันเท่าไม่ได้ มันเทียบกับสโนไวท์ไม่ได้ แต่คำแมบก็ยังไม่หยุด พอเขาออกมาโจมตีคำแมบ หัวหน้าวงก็รีบลุกขึ้นมาทำตัวปกป้องคำแมบ เพื่อปกปิดเรื่องอื่น และกลบกระแสเรื่องอื่น โดยการเอา YouTube บางช่องออกมาด่าออกมาฉะ ทั้งๆที่บางช่องเขาก็ไม่ได้รู้เรื่อง เขาเป็นเพียงคนที่เข้ามาปกป้องสโนไวท์ เขาไม่ได้ต้องการอะไร แต่อยู่ๆก็กลายเป็นคนผิด และโดนเอาออกมาด่าการที่สาธารณะ นี่แหละนิทานเรื่องนี้ มันสมควรแล้วหรือ ทั้งที่คนในวงตัวเองปั่นกันเอง แอดมินทำผิด ไม่ได้รับโทษ ไม่ได้ตักเตือน แถมปิดเรื่องเงียบ ส่วนหัวหน้าซุกกิ๊ก ก็ไม่มีใครสามารถพูดได้ เพราะหัวหน้าสั่งห้ามพูด แม้แต่เมียก็ยังพูดไม่ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็รับกลับไปเอง มันเป็นเพียงนิทานที่เล่าต่อกันมาจากดาวอังคาร เผยแพร่โดยช่องดังช่องหนึ่ง ที่เขาเอาออกมาให้ทุกคนได้หูตาสว่างว่านิทานเรื่องนี้ มันยังมีอยู่ในวงหมอลำไหนนั้น ก็ไปคิด ไปดู ไปพิจารณากันเอาเอง เพราะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นวงไหนหรือใคร เป็นเพียงวงหมอลำจากดาวอังคารก็แค่นั้น ส่วนหัวหน้าวงคนไหนอยู่วงใดนั้น ก็ไม่ได้เอ่ยถึง ทุกคนที่ฟังนิทานก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาก็แล้วกัน